คลิปนี้ได้รับการอนุญาตจากพี่แป้งซีบิงและทำการพูดคุยรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเด้อ งดดราม่านะจ๊ะ น้องๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าปีที่แล้วพี่แป้งได้ทำคลิปดราม่า Roblox จากช่อง YouTube ที่หิวแสงด่าพี่แป้งซีบิง
ด่าพี่แป้งซีบิงอะเอาจริงๆป้าคนที่เป็นแบบเนี้ยคือควรพบจิตแพทย์ไหมอะอาการมันหนักแล้ว
และก็ยังมีนะคะคลิปที่พี่แป้งไปเจอกับพี่แป้งซีบิงครั้งแรก
ก็ ฝากติดตามช่องน้องแป้งชมด้วยนะคะ ช่องนี้มีแต่ของฟรีทั้งนั้น แจกฟรี
อ๋อแสดงว่าติดตามจริงพี่แป้งติดตามจริง
แจกฟรี item ดีๆ
ขอขายของซะหน่อยแน่นอนพี่แป้งซีบิงการันตีมาแบบนี้น้องๆก็ต้องดูสอนรับของฟรีช่องพี่แป้งชมเร็วเร่
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าว่าช่องพี่แป้งซีบิงตอนนี้นะคะเกิดประเด็นดราม่าด้วยแหละทุกคนซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเมื่อวานพี่แป้งซีบิงนะคะได้โพสต์ทางสาธารณชุมชนของ YouTube ว่าขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าแป้งไม่เคยสร้างกลุ่มไลน์ไม่เคยเล่นไลน์นะคะถ้าใครเห็นแป้งเล่นไลน์ที่ไหนก็คือไม่ใช่แป้งนะคะพี่กิจส่งมาให้ดูบ่อยๆว่ามีคนปลอมตัวเป็นแป้งแล้วด่าคนอื่นเยอะมากบางคนมาขอเงินหรือไม่ว่าจะทางช่องไหนแป้งไม่เคยขอเงินจากแฟนคลับเลยนะส่วนในการไล่ด่าคนไปทั่วแป้งก็ไม่เคยทำอยากให้ทุกคนอย่าหลงเชื่อคนพวกนั้นนะเพราะมันเกิดจากมีคนนะคะไปคอมเมนต์แท็กว่าอีแป้งเลวเฮ้ยมันจะไปแท็กแบบนี้ได้ยังไงอะแล้วก็มีคนถามว่าเอ้าเลวยังไงฮะอ่าเขาก็มาเม้นต่อนะคะน้องๆว่าอดีตคนด่าในไลน์แป้งทำอย่างนี้หลอกคนอื่นไม่เชื่อไปดูคลิปเก่าจะเชื่อแป้งหรือต่อต้านกับเราพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะพี่แป้งก็ได้โทรไปคุยกับพี่แป้งซีบิงแล้วเรียบร้อยนะคะว่าเฮ้ยพี่แป้งเล่าหน่อยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรพี่แป้งเขาก็บอกมาว่าชอบมีเด็กๆเอาชื่อไปใช้ในกลุ่มไลน์แล้วไปด่าเด็กๆงงมากเลยวันนี้เลยมา repost อีกรอบเพราะบางคนก็เชื่อด้วยสิพี่แป้งก็ได้ทำการโทรคุยกันนะคะประมาณสองนาทีเล่าถึงรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่แป้งนะคะจะเล่าให้น้องๆฟังค่ะพอพี่แป้งได้ขออนุญาตพี่แป้งซีบิงแล้วนะคะว่าเออเดี๋ยวพี่แป้งจะมาทำคลิปนะคะบอกน้องๆว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งน้องๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าในปัจจุบันสามารถพูดคุยกันได้ใน Open Chat ในไลน์นั่นเองซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในนี้แหละค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะน้องๆพี่แป้งซีบิงยังไม่ได้ทำการเปิด Open Chat อย่างเป็นทางการนะคะหากน้องๆอยู่ Open Chat อันไหนนั่นหมายความว่าแฟนคลับเป็นคนเปิดให้นั่นเองอันนี้พี่แป้งถามจากพี่แป้งซีบิงมาเลยนะซึ่งพี่กิตนะคะได้เป็นคนเข้าไปใน Open Chat อันนั้นของพี่แป้งนี่พี่แป้งจะเอาแชทให้ดูค่ะซึ่งมีคนนะคะปลอมตัวไปเป็นพี่แป้งซีบิงแล้วบอกฉันคือตัวจริงพี่แป้งเองนี่ค่ะน้องแล้วก็มีคนบอกโกหกพี่แป้งน่ะไม่เล่นไลน์เขาก็บอกว่าเขาก็คือตัวจริงแล้วก็มีรูปเป็นหลักฐานซึ่งก็มีคนมาแย้นะคะว่าเฮ้ยถ้าเป็นพี่แป้งตัวจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยพอให้ส่งเสียงมาสิเขาก็ไม่ส่งมาแล้วก็บอกเลยค่ะว่าพี่แป้งซีบีนะคะเขาไม่เล่นไลน์แล้วก็ไม่มีการสร้างกลุ่ม Open Chat ใดๆเลยและเขาคนนั้นนะที่ปลอมตัวมาก็ได้ออก Open Chat ไปเลยค่ะ ซึ่งกรณีนี้นะคะไม่ใช่กรณีแรกนะคะ ที่พี่แป้งซีบิงเล่าให้พี่แป้งฟัง เพราะก็มีเหตุการณ์แบบนี้หลายเหตุการณ์แล้วที่เกิดขึ้น เพราะมีคนนะคะปลอมตัวเป็นพี่แป้งซีบิงแล้วก็ไปด่าคนอื่นเขาอย่างเงี้ยหรือบางทีไปขอเงินจากแฟนคลับพี่แป้งถามหน่อยเหอะอย่างพี่แป้งซีบิงเนี่ยจะต้องไปขอเงินจากแฟนคลับอีกของแกมันไม่ใช่หรอป้าแล้วเชื่อไหมคะว่ามันไม่ได้มี Open Chat นั้นแค่ Open Chat เดียวนะคะ มีหลาย Open Chat มากๆเลยที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้นะคะน้องๆเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาอีกพอพี่แป้งซีบิงนะคะเล่าให้พี่แป้งฟังว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มีแค่แชทในการปลอมตัวนะ มันมีถึงขนาดที่ชวนเด็กๆนะคะ เล่นเว็บพนันเฮ้ยแกมันบ้าไปแล้วเหรอซึ่งเด็กๆอ่ะหลายๆคนอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีทั้งนั้น แล้วไปชวนเด็กเล่นอะไรที่มันผิดกฎหมายอะทุกคนมันแย่มากๆเลยนะ ซึ่งตัวพี่แป้งซีบิงนะคะเขาก็เป็นห่วงน้องๆนะคะ ไม่อยากให้น้องๆไปหลงเชื่อ เพราะอาจจะถูกตัวปลอมนะคะ ขอเงินได้ หรือถูกตัวปลอมนะคะล่อลวงไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายได้นะคะ พี่แป้งก็อยากให้น้องๆนะคะ ช่วยกันสอดส่องนะคะ ว่าไม่อยากให้ใครไปหลงเชื่ออะไรกับเรื่องแบบนี้เด้อซึ่งตัวพี่แป้งนะคะค่อนข้างที่จะเข้าใจน้องๆเลยค่ะว่าน้องๆก็อยากเจอคนดัง พูดคุยกับคนดังนะคะ อยากเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะ กลุ่มแชท Open Line กับคนอื่นเขาแต่พี่แป้งอะอยากให้น้องๆนะคะระมัดระวังตัวด้วยอย่าไปหลงเชื่ออะไรคนง่าย ๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะเข้ามาชวนนะคะ เล่นเว็บพนันเนี่ยอย่าอย่าไปเข้านะคะ ระวังด้วยกดลงกดลิงก์ไประวังโดนแฮ็กเด้อหรือบางทีนะคะน้องๆอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ย คนนี้ตัวจริงหรือเปล่า คนนี้ตัวปลอมหรือเปล่าก็อยากให้น้องๆนะคะ ช่วยกันดูนะคะ อย่าไปเข้าใจผิด ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ที่เจอเหตุการณ์ที่ถูกพี่แป้งซีบิงตัวปลอมเนี่ยพูดคำหยาบคายใส่หรือถูกด่าถูกขอเงิน หรือถูกชักชวนไปเล่นเว็บพนัน ส่งข้อมูลพวกนี้นะคะ หรือแคปข้อความมาบอกพี่แป้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งนะคะจะไปบอกพี่แป้งซีบิงนะคะ ช่วยกันสอดส่องนะคะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ทุกคนในการที่จะเข้า Open Chat ของใครก็แล้วแต่ พี่แป้งนะคะ อยากให้สังคมของเราน่าอยู่มากขึ้นนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะทำตัวดีๆ พูดจาเพราะๆอย่าไปอยากเป็นคนอื่นเลย เป็นตัวเองดีที่สุดค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ พี่แป้งอยากให้น้องกดไลค์เยอะๆและช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่แป้งซีบิงด้วยนะคะ
Okay.
หากน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แป้งด้วย การันตีโดยพี่แป้งซีบิงว่ามาดูสอนรับของฟรีจากช่องพี่แป้งชมกันเถอะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย